จัดการกับมนุษย์ข้างบ้านยังไงโชคดีดิฉันไม่ค่อยมีปัญหานะ เน้นต่างคนต่างอยู่ เน้นต่างคนต่างอยู่บางทีก็หูทวนลมบ้างอะไรบ้างเราไม่ต้องแคร์ใครถ้าครอบครัวเรามันแบบ ถ้าเราเติมเต็มสิ่งที่เราควรเติมเต็มให้กับคนในครอบครัวเรานะเราจะไม่ค่อยแคร์คนข้างบ้านหรอก คนที่ค่อนข้างมีปัญหากับคนข้างบ้านก็คือคนที่แบบ เริ่มต้นจากการแบบมีปัญหากับคนในครอบครัวนั่นแหละ ไม่ต้องไปสนใจมันตราบใดถ้ามันไม่ได้แบบบุกรุกมาบ้านเราหรือมันไม่ได้ไปพูดให้เราเสียหายไปหมิ่นประมาทเนี่ยค่อยไปฟ้องมัน แต่ถ้ามันจะนินทามันอะไรปล่อยมันไปเถอะถ้าแค่นินทานะ เออแต่ถ้ามันสร้างความเดือดร้อนก่อน ค่อยไปแบบ ว่ากันไปตามสเต็ปเช่นเริ่มแบบ เริ่มแบบว่า สร้างความเดือดร้อนให้เราและเช่นเสียงดังเกินไป เขาเรียกว่าภาษากฎหมายนะเขามีภาษากฎหมายนะภาษากฎหมายเขาว่าใช้สิทธิ์เกินส่วนเอ๊ะเขาว่าเขาอะไรวะใช้สิทธิ์อะไรวะ มันจะมีนะภาษากฎหมายคือ คนชอบอ้างเรื่องการใช้สิทธิ์ไงฉันอยู่บ้านฉันฉันใช้สิทธิ์เปิดเพลงเสียงดังอะไรเงี้ยแต่มึงเขาเรียกว่าใช้สิทธิ์เกินส่วนไม่ใช้สิทธิ์เกินอะไรวะ มันมีคำพูดอยู่นะวันนั้นเนี่ยดิฉันอ่ะดิฉันได้จำคำนี้มาจากทนายนะ ใครเรียนกฎหมายบ้าง ใครเรียนกฎหมายบ้าง จะมีอยู่คำหนึ่งเขาว่าใช้สิทธิ์อะไรใช้สิทธิ์เกินอะไรสักอย่างมันไม่ได้นะ เกินไม่ได้เกินขอบเขต เช่นเกินเที่ยงคืนแล้วมึงยังปาร์ตี้กันเสียงดังเนี่ยมึงไม่ได้แล้วมึงมาอ้างใช้สิทธิ์ไม่ได้แล้วเดือดร้อนข้างบ้าน เลี้ยงแมวเลี้ยงหมาเป็นสิทธิ์แต่เอาแมวเอาหมาไปเดือดร้อนบ้านคนอื่นเขาอันนี้ก็ไม่ได้แหละ เขาเรียกว่าใช้สิทธิ์เกินส่วน ไม่ได้ ใช้สิทธิ์ได้อยู่บ้านตัวเองมีสิทธิ์จะทำอะไรก็ได้แต่ต้องไม่เดือดร้อน คนข้างบ้าน แต่ถ้าเป็นเรื่องแค่นินทาลมหูลมปากไม่ต้องไปสนใจ ไม่ต้องไปสนใจ ไม่ต้องไปสนใจค่ะเอาเรื่องในครอบครัวเราไม่ต้องสนใจมันปากหอยปากปู ไม่สนใจทำไม <laughs> จริงถ้าเราอยู่ในจุดที่แบบครอบครัวเราเรารู้สึกว่าเราแฮปปี้มีความสุข เรามีกินมีใช้ เราไม่ได้เราไม่ได้ไปไปแบบลำบากใครเราไม่จะไม่แคร์เลยนะเราจะไม่รู้สึกว่าเราต้องแคร์ลมปากคนอื่นนะ อีคนที่ว่าเรามันยังทะเลาะกับ ยังทะเลาะกับเมียมันอยู่เลยคือมันก็ทะเลาะกับผัวมัน ยังเครียดอยู่เลยยืมเงินคนนั้นคนนี้ ไปสนใจมันทำไม ไม่สนใจ ไม่สนใจ ไม่สนใจเลยไม่จำเป็นต้องสนใจเลย ไม่มีประโยชน์ ไม่มีประโยชน์ อืมไม่มีประโยชน์ค่ะ ขี้ปากขี้ที่เหม็นที่สุดคือขี้ปาก ขี้ที่เหม็นที่สุดคือขี้ปากคนไม่สนใจ ขี้ปากคน ไม่สนใจ พูดมาว่าพูดไปสิเรื่องของมึง <laughs> มีปากก็พูดไป <laughs> มึงไม่ใช่คนใน เหมือนที่ป้ารัตนาชอบพูดอะเอามาใช้บ้าง ไม่ใช่คนในครอบครัวเลยนะ ไม่ใช่คนในครอบครัวไม่ใช่คนในชีวิตจริงไม่ต้องมาพูดเนี่ย ไม่ใช่คนในครอบครัวไม่ต้องมาพูด เนี่ยคนเนี้ยเขาบอกว่าเมื่อคุณหมดผลประโยชน์จากใครคุณจะรู้จักตัวตนที่แท้จริง ช่วยอธิบายจากมุมมองของแพรรี่ที่จริงไม่ต้องรอให้หมดผลประโยชน์หรอก ไม่ต้องไปรอคบใครเราก็รู้ได้ทันทีว่าคนนี้คบเราเพราะอะไร รู้ มันไม่ต้องรอให้หมดผลประโยชน์หรอกคบไปสักพักนึงอ่ะมันก็เริ่มรู้แล้วว่าเขาเข้ามาหาเราเพราะ เขาเขาหวังดีกับเราปรารถนาดีกับเราอยากเป็นมิตรกับเราจริงๆหรือเขาต้องการอะไรบางอย่าง ดิฉันไม่เห็นแคร์เลย ดิฉันก็ไม่เห็นแคร์ win-win อะถ้ามึงเข้ามาเพราะหวังประโยชน์จากกูกูก็เอาประโยชน์จากมึงก็ win-win แต่กูก็ต้องได้ด้วยมึงได้คนเดียวไม่ได้หรอกถ้ากูรู้สึกว่ากูได้แล้ว win-win แล้วก็จบไม่เป็นไร หมดงานแล้วก็หมดความสัมพันธ์ อ้าวหมดงานแล้วก็หมดความสัมพันธ์ก็ไปสิเชิด มึงก็ไปสิมึงจะไม่อยากคบกับกูต่อคุยกับกูต่อแล้วไงใครแคร์กูก็ไม่ได้แคร์มึงนี่ แต่มึงจะเอาเปรียบกูไม่ได้แล้วกันน่ะถ้าช่วงที่คบกันน่ะมึงก็เอาเปรียบกูไม่ได้อ่ะ กูก็ไม่ให้มึงเอาเปรียบอ่ะ ถ้ามึงจะเอาผลประโยชน์จากกูใช่ไหมกูก็ต้องได้อะไรจาก เราดัง ดังดังแบบผู้แตกนะใช้คำนี้ก็ได้นะดังเป็นผู้แตก คนนู้นเข้ามาคนนี้เข้ามาอ้าวเข้ามาได้ แลกเปลี่ยนกันเอาตังมา อยากให้ไปทำอะไรบอกถ้าใช้ฟรีไม่ไป เรื่องอะไร ไม่ไป อยากได้ของฟรีอยากให้เราไปฟรีไม่ได้ จ่ายตังมา <laughs> เอาตังมาวินวิน อ้าวมันก็ต้องแบบนี้แหละ ถูกไหมดิฉันพูดถูกไหม พูดถูกไหมมันเป็นโลกของความเป็นจริงคุณต้องอยู่บนพื้นฐานของความเป็นจริง มันคือโลกของชีวิตจริงมันไม่ใช่ว่าคนทุกคนเขาจะต้องดีกับเราเราดีกับใครแล้วคนนั้นเขาต้องดีกับเรามันไม่ใช่โลกของความเป็นจริงมันไม่ได้เป็นแบบนั้นเลย การใช้ชีวิตมันก็สอนเราเองนั่นแหละว่าเราควรดีกับใครไม่ควรดีกับใครควรเฉยๆกับใครควรหันหลังให้ใครหันหน้าให้ใคร หันหลังให้หมดแหละดิฉันน่ะ หันหลังให้หมดทุกคนกับผัวยังหันหลังให้เลย หันหลังให้กับคนทุกคนค่ะเออ ขนาดคนดีกับดิฉันดิฉันยังหันหลังให้เลย กับแฟนยังหันหลังให้เลย <laughs> เออมันต้องรู้ที่คนเราอ่ะใช่ไหม ต้องตื่นไม่ตื่นได้ไม่ได้ ใช้ชีวิตมัวแต่ อยู่ในโลกของความมโนเพ้อฝันอยู่ ใช้ชีวิตอ่ะ ไม่ต้องไป worry เลยโตขึ้นเพื่อนจะน้อยลงไม่ได้ไป worry ทำไม อยากมีเพื่อนเยอะไปทำไม ไปอยากมีเพื่อนเยอะไปทำไมเอ้าคุณจะอยากมีเพื่อนเยอะไปทำไม ฮะอยากมีเพื่อนเยอะไปทำไม เพื่อนเอาไว้สังสรรค์เฮฮาอะไรอย่างเดียวอย่างเงี้ยเหรอมีไว้ทำไม จะอยากมีเพื่อนเยอะไปทำไมวุ่นวายคุณ take care คนทุกคนไม่ได้หรอกยิ่งมีเพื่อนเยอะคุณก็ยิ่งเหนื่อย เพราะคุณจะเลี่ยงเรื่องการที่คุณจะต้องเข้าสังคมไม่ได้ พบปะสังสรรค์จะไม่มีเพื่อนหรือคุณก็จะเลี่ยงการถูกขอความช่วยเหลือไม่ได้ บางครั้งคุณก็จะลำบากใจยิ่งคนคุณมีคนรู้จักเยอะสนิทเยอะตัวคุณจะลำบาก ให้สมมติว่าคุณเป็นคนแบบ ฉันเป็นคนให้ใจคนทุกคนอย่างเงี้ย คนคุณก็เหนื่อย คุณก็ต้องคอย take care คนนั้นคนนี้ไม่จำเป็นเลย ไม่มีไม่ได้มีความสำคัญเลยเพื่อนน้อยเพื่อนมากหรือไม่มีเพื่อนก็ได้ แต่มันไม่มีหรอก แต่มันไม่มีหรอกว่าใครอยู่แล้วมันไม่มีเพื่อนไม่มีเดี๋ยวมันก็มีผู้คนก็จะแบบบางเข้ามาออกไปออกไปเข้ามามันจะอย่างนี้ตราบใดที่เรายังต้องใช้ชีวิตอยู่ มนุษย์มันเป็นสัตว์สังคมอยู่แล้วเดี๋ยวมันก็หาคนคบหาได้คบหาสมาคมมันไงมันก็หาได้มากน้อยมันต้องหาได้ไม่มีอยู่จริงหรอกค่ะคนไม่มีเพื่อนมีมากน้อยมันต้องมี มันต้องมี เดี๋ยวมันก็ต้องเจอคนนั้นคนนี้พูดคุยกันถูกคอกันอ่ะก็คบหากันคบหาไปเอ๊ะคนนี้ไม่ใช่เหมือนที่เรารู้จักใหม่ๆเลยเนี่ยไม่ดีหรอกเราก็เริ่มเฟดตีตัวออกห่างไม่เราตีตัวออกห่างเขาเขาก็ตีตัวออกห่างเราเพราะบางทีธาตุไม่เสมอกันศีลไม่เสมอกันทิฏฐิไม่เสมอกันก็แยกย้าย แปลกตรงไหน แปลกตรงไหนไม่เห็นแคร์เลย ดิฉันเป็นคนไม่มีเพื่อนอ่ะพูดตรงๆนะดิฉันมีเพื่อนน้อยมาก ถ้าดิฉันเป็นคนนิสัยอันหนึ่งจะพูดให้ฟัง ตั้งแต่สมัยเป็นเณรแล้วดิฉันมีเพื่อนน้อยมากน้อยมากจริงๆเพราะดิฉันไม่ชอบคบคนอายุเท่ากัน ตั้งแต่สมัยเป็นเณรแล้ว ไม่ใช่ว่าเขาไม่คบนะ แต่ดิฉันไม่ชอบอยู่กับคนอายุเท่ากันดิฉันรู้สึกว่าเหมือนสมัยเป็นเณรเนี่ยอยู่กับเณรเนี่ยเณรมันชอบทำอะไร อันนี้เอาชีวิตจริงมาคุยกันนะ เณรมันทำอะไรบางทีมันก็เล่นเกมบ้าง แอลสาวบ้างอะไรบ้างอย่างเงี้ย เรารู้สึกมันไร้สาระ เรารู้สึกมันไร้สาระ อ่าเรามีความมุ่งมั่นเราอยากทำอะไรเราอยากเรียนเราก็เรียน เรียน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 เอาก็เรียนด้วยกันมาตั้งแต่ชั้นหนึ่งสองอ่ะบาลีอ่ะ ในรุ่นดิฉันก็มีดิฉันรูปเดียวนะคนเดียวจบปริญญาเก้านะที่เรียนมาด้วยกัน ก็ไม่เห็นต้องแคร์เลย เอาถ้าเรามีโฟกัสเรามีจุดหมายบางอย่างที่ต้องทำแล้วมันทำให้ถ้าการเดินทางไปสู่เป้าหมายเราจะต้องทิ้งใครไว้ข้างหลังบ้าง หมายถึงคนที่ไม่ได้สำคัญกับชีวิตเราอย่างเงี้ยมันก็จำเป็น อ่ะเหมือนพระพุทธเจ้าอย่างเงี้ย ตั้งใจแล้วว่าเนี่ยมันเป็นทางของการที่จะทำให้ตัวเองบรรลุธรรมได้ต้องเปลี่ยนแนวทางเพื่อนไม่เห็นด้วยเลยปัญจวัคคีย์ห้าคนไม่มีใครเห็นด้วยเลย ปัญจวัคคีย์บอกว่าอ่ะเนี่ย ไหนล่ะทรมานตัวเองโอ้โหอุตส่าห์แบบ เคร่งมากเลยนะไม่กินข้าวกินปลาไม่อาบน้ำอาบท่าอุตส่าห์ อุตส่าห์ติดตามมาเพราะคิดว่าเนี่ยเด็ดเดี่ยวแน่วแน่อ่ะล้มเลิกซะละเปลี่ยนแนวพระพุทธเจ้าบอกอ่ะเพื่อนเพื่อนไม่ฟังแล้วแต่เรารู้ว่าสิ่งที่เราทำมันคืออะไรและมันจะนำทางเราไปสู่อะไร ไม่ฟังก็เรื่องของมึงสิมึงอยากไปก็ทิ้งอยากทิ้งกูไปมึงก็ทิ้งไป พระเจ้าไม่แคร์เอ้าอยากไปก็ไปไม่ดูแลก็ไม่ต้องดูแล ปัญจวัคคีย์อ่ะห้าคนไงหนีไปเลยไม่ไม่สนใจ แล้วก็พระเจ้าก็เด็ดเดี่ยวในในความคิดตัวเอง ใครไม่เห็นด้วยก็สุดแล้วแต่สิพ่อแม่ไม่เห็นด้วยก็สุดแล้วแต่สิ แต่มุ่งมั่นหมายถึงว่าเราคิดดีแล้วมีความมุ่งมั่นแล้วว่าสิ่งที่เราทำมันดีแน่ๆ บางทีมันต้องอาศัยความเด็ดเดี่ยวนะมันไม่มีความเด็ดเดี่ยวมันทำไม่ได้หรอก เหมือนอยู่กับเพื่อนเหมือนกันอยู่กับเพื่อนเยอะๆแต่มึงถูกมองเป็นแกะดำอย่างเงี้ย แล้วมึงก็มาคิดว่าเฮ้อหรือว่าสิ่งที่กูทำมัน มันไม่ถูกว่าทำไม เขามองกูว่าเป็นแกะดำวะ แค่กูแค่ไม่อยากแบบไปเข้าสังคมกูแค่ไม่อยากไป กับอีพวกนั้นน่ะที่มันไปบางทีกูก็ไม่อยากไป กูแค่อยากทำงานกูแค่อยากเก็บเงิน แค่นี้เหรอทำไมต้องมองกูเป็นแกะดำวะ กูแค่มีรสนิยมของกูแบบนี้คิดแบบนี้ทำไมมองกูเป็นแกะดำ อ่ะถ้าเราเป็นคนที่แคร์คำพูดคน มึงก็จะต้องฝืนตัวเองแล้วมึงก็จะต้องแบบเฮโลไปกับเขาแหละ แต่ถ้าสุดท้าย ก็ไม่ได้อะไรเป็นชิ้นเป็นอันในชีวิต ก็ไม่ได้อะไรเป็นชิ้นเป็นอันในชีวิตเพราะแคร์คำว่าแกะดำ แกะดำก็ช่างมึงสิกูจะเป็นแกะดำก็ได้มึงอยากเป็นแกะขาวมึงก็ไปอยู่ไป แกะขาวที่มันโดนหมาป่าแดกอะ อยากเป็นแกะขาวที่มันโดนหมาป่าแดกหรือไม่เอาค่ะกูขอเป็นแกะดำดีกว่า <laughs> มึงไม่ขอกูขออยู่เป็นแกะดำในกลุ่มแกะขาวแล้วกัน ใช่ไหม เห็นต้องแคร์เลย I don't care I don't care ไม่แคร์ถ้าจะทำอะไรอ่ะมันต้องเด็ดเดี่ยว แคร์เงินค่ะ <laughs> แคร์เงินแคร์งานค่ะแคร์เงินในกระเป๋า แคร์งานที่ต้องมีให้ทำแคร์ครอบครัวค่ะคนที่สำคัญกับชีวิตคนที่คิดว่ามีความสำคัญกับชีวิต แคร์ค่ะ แต่คนอื่นก็ช่างเขาไปสิ เขารักเราได้เขาก็เกลียดเราได้วันนี้เขาอาจจะชอบเราวันหน้าเขาอาจจะเกลียดเรา วันนี้เป็นมิตรพรุ่งนี้เป็นศัตรูก็ช่างแม่งไปสิ ลงหลุมสิมันไปเที่ยวทักคนนู้นคนนี้ไปอ้วนขึ้นนะคะผอมลงไม่ต้องทัก สนิทกันขนาดนั้นเลยไม่ต้องไปทักเขา ทักเขาแล้วทำให้อะไรที่เราไปทักทายคนอื่นแล้วทำให้เขาเสียเซลล์ไม่ต้องไปทักเขานะ มันมารยาท มารยาทเออถ้าสนิทกันแบบสนิทมากเป็นเพื่อนกันอะไรกัน ค่อยว่ากัน อันนี้ไม่ได้สนิทไม่สนิทจะติดว้าวนะคะไม่สนิทจะติดว้าว นะคะลงหลุมหมดนะฉันเอาลงหลุมหมดนะ ต้องตื่นก่อนเล่นโซเชียลอะ เอาลงหลุมหมด ฉันบรรลุธรรมแล้วนะตั้งแต่ฉันดูเจ๊จ้อมาฉันบรรลุธรรมแล้วนะ ปัจจุบันนายกรัฐมนตรีเหรอชื่อทักษิณชินวัตรไงไม่สงสัยอะไรสงสัยอะไรเยอะแยะ ขี้สงสัยอะไรคะ นายกคนปัจจุบันก็ชื่อทักษิณชินวัตรไงคุณทักษิณชินวัตรไง คุณไปคิดอะไรเยอะเนี่ยต้องตื่นก่อนนะคะไม่ค่อยอยากจะตื่นหลับลึกนะ ไม่หลับลึกค่ะต้องตื่นก่อนอย่าหลับลึกค่ะ <laughs> พูดเล่นนะพูดเล่นนะคะพูดเล่นนะพูดเล่นนะคะพูดเล่นค่ะ พูดเล่นพูดเล่น พูดเล่นก็ชื่อคุณอุ๋งอิงไงเออ พูดเล่นจ้าขอโทษนะคะพูดเล่น อย่าไปแคปเคิบอะไรไปนะ <laughs> ก็เขาช่วยพัฒนาประเทศช่างเถอะ ถ้ามันเป็นประโยชน์กับประชาชนก็ช่างเถอะถ้าเขาช่วยพัฒนาประเทศก็ไหนๆมันก็มาถึงขั้นนี้แล้ว ไหนๆมันก็มาถึงขั้นนี้แล้ว นะถ้าเขาทำแล้วมันช่วยพัฒนาประเทศเอาพัฒนาประเทศก่อน ใครจะเป็นมนุษย์เนี่ยไปช่วยกันเนี่ยน้ำท่วมมาไปไปช่วย ไปช่วยก่อนไปช่วยก่อน ไปช่วยก่อนภาคเหนือภาคอะไรเนี่ยหาวิธีการแก้วิกฤตน้ำทงน้ำท่วม เยียวยาช่วยเหลือก่อนตอนนี้ก่อนเอาก่อนใครจะเป็นก็เป็นเถอะเอา แต่ว่าตอนนี้ช่วยก่อนเลยขอแล้วก่อนเลย ไปช่วยก่อนไปช่วยคนเหนือก่อนไปช่วยพี่น้องก่อนไป ไป นะไปช่วยเขาก่อน เดือดร้อนกันวัวควายลอยน้ำอ่ะลอยจากจังหวัดอะไรวะที่ฉันอ่านข่าวอ่ะ วัวลอยแม่น้ำจากจังหวัดแพร่ลงไปสุโขทัยอ่ะสงสารมาก เปิด TikTok มาเจอ โรงเรียนนึงก็เหมือนกันอยู่ดีๆอ่ะน้ำทะลักเข้ามาอย่างเงี้ย ตลกมาก มันไม่ใช่ตลกมากน่ากลัวมาก น่ากลัวมาก อืม นึกถึงนะถ้าบ้านเราอยู่แถวนั้นยังไงนะโหแบบแล้วถ้าแบบบ้านหายไปกับน้ำอย่างเงี้ยมันคือ กับบางคนน่ะอ่ะถ้าบางคนที่พอมีอันจะกินเขาก็ถามว่ามันเดือดร้อนไหมมันก็เดือดร้อนแหละแต่เขาก็ยังมีทุนรอนไงในการที่เขาจะแบบ อ่าน้ำลดเขาก็แบบ ซ่อมแซมได้อะไรได้แต่กับชาวบ้านบางคนเขาไม่ได้มีเงินรอนไง น้ำท่วมทีก็คือแบบ ไม่ต่างกับไฟไหม้เลยนะน้ำท่วมสำหรับบางคนน่ะ มันไปหมดนะที่นงที่นาข้าวปลาอาหาร บ้านเบิ้ล บ้านเบิ้ลเนี่ยแล้วน้ำลดก็จะเอาตังค์ที่ไหนอะทุกอีกน้ำท่วมก็ทุกน้ำลดก็ทุก ทุกยังไงเอาเงินที่ไหนไปซ่อมบ้านน่ะก็ต้องไปกู้ไปยืม มาซ่อมบ้านอีกแล้วชาวบ้านน่ะโอ้โหบางคนเข้าใจ feel เลยนะเฟอร์นิเจอร์บางอันกว่าจะซื้อได้บางคนผ่อนด้วยซ้ำ เฟอร์นิเจอร์อ่ะอุตส่าห์มีตู้ ตู้ตั้งทีวีสมัยก่อนนะบ้านใครมีตู้ตู้ตั้งทีวีโต๊ะเครื่องแป้ง น้ำมาปุ๊บมันเอาไปหมดเลย ผุหมดพังหมดของพวกนี้โดนน้ำไม่ได้เลย อย่าว่าแต่น้ำป่าเลยนะแค่โดนแบบ น้ำเนี่ยเราวางน้ำวางอะไรไว้เนี่ยไม่ได้เลยพองหมด อืม น่าเห็นใจนะ น่าเห็นใจนะเป็นความทุกข์นะอยู่ในพื้นที่ที่มันแบบ น้ำมันท่วมอ่ะ เฮ้ย เห็นคนตาบอดทำนายอุกกาบาต <laughs> เหรอ เออเอาไปก็ไปด้วยกันหมดนี่แหละ ไปก็ไปด้วยกันหมดนี่แหละ ไปก็ไปด้วยกันหมดนี่แหละ อย่าไปคิดเยอะขอให้มีเพื่อนไปแล้วกัน ไปก็ไปด้วยกันหมดนี่แหละ เครื่องบินตกมันก็ต้องอย่างนั้นอยู่แล้วใครรอดล่ะส่วนใหญ่นะไม่เคยเห็นเคสเลย ยิ่งลำใหญ่ๆโบอิ้งอะไรเงี้ยมันก็มันก็เสียชีวิตหมดทั้งนั้นเลยค่ะอย่าว่าแต่เก้าศพเลย อืม ลงมารับ ลงมารับด้วยจ้าไปร้านชัยกันไหมไม่ไปราคาร้านเล็กร้อน ไม่เอาที่นั่งก็ไม่มี ที่นั่งก็ไม่มีร้อนก็ร้อนโอ้ย <laughs> ไม่ไปหรอกอาหารก็งั้นงั้นงั้นนะไปทำไม ไม่เอาค่ะ <laughs> เอาเวลาที่ไหนไปก่อนไปไม่ได้หรอกค่ะพรุ่งนี้ กว่าจะเสร็จเอาไปไลฟ์มาสี่ทุ่ม ร้านมันปิดแล้ว กว่าจะไลฟ์เสร็จกว่าจะกลับถึงที่พักห้าทุ่ม ต้องครั้งหน้าค่ะ ต้องครั้งหน้าครั้งหน้าไปครั้งหน้าอยู่กรุงเทพยาวไง ครั้งหน้าอยู่กรุงเทพยาว ยี่สิบ ยี่สิบเก้าสามสิบสามสิบเอ็ดหนึ่งยี่สิบเก้าสามสิบสามสิบเอ็ดหนึ่งสองห้าวัน ห้าวันยาว อยู่ยาวค่ะเดี๋ยวไปอยู่ยาว ชิวๆได้เป็นคนชอบชิวๆแต่พี่ปองอะร้อนไม่ได้เลยนะ พี่ปองเป็นคนที่ทนอะไรก็ได้แต่ทนร้อนไม่ได้ วันนั้นไปร้านอีสาน อีสานอะไรว่าอีสานท็อปอะไรว่า อีสอีสานทาปาร์ต อีสานทาปาร์ตดิฉันก็แบบหวังดีเนาะดิฉันก็จะแบบจะให้แบบ จะให้พี่ดิฉันนั่งอยู่ข้างนอกชมวิวมันเป็นกลางคืนแล้วไงหน้าร้านมันจะมันจะมีสระน้ำบ่อน้ำเออนั่งชมวิวข้างนอกอะไรอย่างเงี้ยกินอาหารอีสานพี่ปองรีบรีบฝักมือเลยแพรรี่พี่ว่าเข้าไปข้างในเถอะ <laughs> นางนางร้อนไม่ได้นะเป็นคนขี้ร้อน <laughs> แล้วก็มาเที่ยวทั้งทีแล้วไปนั่งกินในห้องแอร์มันจะไปได้ feel อะไรอ่ะ มันจะไปได้ feel อะไรมันนั่งข้างเกียงนั่งกินข้างนอก มันไม่ร้อนมันมืดแล้ววันนั้นมันมืดแล้ว ที่ไปอีสานทาปาสนะแล้วพูดตรงๆนะคะเขาไม่คิดตังค์เลย เขาไม่คิดตังค์วันนั้นนะเขาดูแลดูแลหมดเลยดิฉันจะเลี้ยงพี่ปองนะนะเนี่ยด้วยเดชะบุญไง ด้วยเดชะบุญ ผู้จัดการร้านเขาดีมากเลยเขาดูแล เราก็เราก็อันนี้เขาตอบแทนเขาด้วยการแบบ รีวิวให้เขาลงโซเชียลโซเชียล ลงโซเชียลให้เขา โพสให้เขา อีสานทาปาแต่อาหารเขาใช้ได้นะคะอาหารเขาใช้ได้ ก็ feel แบบที่ท่องเที่ยวอ่ะมันก็ประมาณประมาณนั้นแหละ feel เขาใช้ได้ หลายบาทอยู่นะวันนั้นน่ะสั่ง พี่ปองกินสตงสเต็ก กินสตงสเต็กไม่ต้องไม่ต้องจ่ายตังค์เลยไม่ต้องเสียตังค์ อืม ก็ดีนะ เขาดูแลให้เรา แต่ไม่เคยแบบมีนะไม่เคยใช้อภิสิทธิ์นะไปไหนขอกินฟรีไม่เคยมีนะ <laughs> ไม่เคยมี ยกเว้นว่าร้านเขามีมีส่วนลดให้เอง บางร้านเขาใจดีเขาจำได้เขาก็แบบ มีส่วนลดให้ เราก็เราก็เป็นอินฟูเราก็รู้แหละว่าเขาต้องการอะไรเราก็แบบ อ่าอันนี้ให้เขาหน่อยลงคลิปลงอะไรให้เขาหน่อย ให้ร้านเขาหน่อย เพราะว่าร้านพวกนี้เขาจะมีงบสำหรับทำการตลาดอยู่แล้ว พวกร้านอาหารร้านที่ท่องเที่ยวอะไรเงี้ยสำหรับการตลาดนะคะเขาจะมี เขาจะมีของเขาอยู่แล้ว โอ้ยจะไปบวชยังจะต้องมากังวลศีลมากศีลน้อยกว่าพระอีก เนี่ยชีวิตมันถึงยุ่งยากนี่แหละมันถึงต้องมีคนแบบอาจารย์ตื่นธรรม มันถึงจะแบบจะไปบวชยังมาคิดอีกศีลมากศีลน้อยกว่าการนู่นนี่นั่น เขาอยากจะตื่นอีกแล้วสรุปถ้าอยากแค่คิดว่าจะไปบวชเพื่อปฏิบัติธรรมไม่ต้องไปอยู่บ้านก็ปฏิบัติธรรมได้ลองปฏิบัติธรรมกับชีวิตประจำวันก่อนว่าเอาอยู่ไหมถ้าเอาอยู่แล้วค่อยไปบวช คิดให้ดีว่ามีภาระมีหนี้สินมีอะไรนู่นนี่นั่นไหม เข้าใจไหม เข้าใจไหมคะ เนี่ยชอบวิตกอะไรไปเรื่อยเปื่อยแฉะ อืม อย่าวิตกกังวลมากเกินไปค่ะ บางทีก็วิตกกังวลมากเกินไปแล้วมันก็ทำให้เราเครียดเป็นทุกข์เป็นกังวล อืม